สวัสดีครับพบกับผมใบตองแห้งอีกครั้งในสุดสัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้าก็จะเป็นสัปดาห์ที่ เห็นรูปเห็นร่างกันแล้วว่าความขัดแย้งระหว่างศาลรัฐธรรมนูญกับรัฐสภาเนี่ยจะเดินต่อไปอย่างไร แต่สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาผมถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ปรากฏการณ์ที่แง่ดี ทั้งน่าชื่นชมน่ายินดีและก็สะใจ เพราะว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่ ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะถูกล้อมกรอบด้วยเหตุผลจนกระทั่งผมอยากจะเรียกว่ามันเป็นสัปดาห์แห่งการขึงพืดอำนาจตุลาการ
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต้องรับใช้ประชาธิปไตยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต้องรับใช้ประชาธิปไตยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญต้องรับใช้ประชาธิปไตย
ผมเห็นว่ารัฐสภาถอยไม่ได้และไม่ควรถอยนะครับ ถอยไม่ได้เพราะนี่เป็นการยืนยันในเรื่องของหลักการนะฮะในเรื่องของหลักรัฐธรรมนูญในเรื่องของอำนาจ รัฐธรรมนูญให้อำนาจรัฐสภาเป็นผู้แก้ไขรัฐธรรมนูญรัฐสภาแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยจะมอบอำนาจนั้นให้สสรที่มาจากการเลือกตั้งและการลงประชามติ อันนี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ทุกประการ รัฐธรรมนูญไม่ได้ให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมาตรวจสอบ มาวินิจฉัยหรือว่ามายับยั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยกลับไปอ้างมาตรา 68 นะ ใช้อำนาจ ขยายขอบเขตของตัวเอง ตีความขยายอำนาจของตัวเองเข้ามากินแดนอำนาจของรัฐสภาเข้ามากินแดนอำนาจอธิปไตยของปวงชน เพราะฉะนั้นเราจะปล่อยให้คน7คน9คนมาตัดสิน สิ่งที่มันเป็นอำนาจอธิปไตยของปวงชนไม่ได้โดยหลักการแล้วเมื่อรัฐธรรมนูญไม่ได้ให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญ มาตรวจสอบยับยั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญเราจะยอมให้มันเกิดขึ้นไม่ได้โดยการตีความขยายอำนาจซึ่งโดยอ้างว่าเป็นการปกป้องรัฐธรรมนูญ เป็นสิทธิเสรีภาพในการปกป้องรัฐธรรมนูญของบุคคลที่มาร้องนะปกป้องรัฐธรรมนูญอะไร ปกป้องรัฐธรรมนูญที่มาจากการรัฐประหารนั่นแหละครับ ถ้าเรายอมเนี่ยนะฮะมันก็แปลว่าเราจะไม่สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญได้เลยจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญ จะเห็นด้วยทั้งที่ศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้ก็เป็นมรดกตกทอดจากรัฐประหาร แล้วถ้าอย่างนั้นเราจะแก้ไขรัฐธรรมนูญกันได้เมื่อไหร่มันก็ไม่มีทางเป็นไปได้ ถ้าต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญมาตีความให้อำนาจมาตีความว่าคุณจะแก้ได้หรือแก้ไม่ได้เนี่ยมันผิดกระบวนการผิดขั้นตอนทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรามองถึงความทับซ้อน การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะ มันจะต้องแก้ไขดุลอำนาจองค์กรต่างๆที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ รวมถึงการแก้ไขบทบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องศาลรัฐธรรมนูญด้วยสมมุติเราไปแก้ไขบอกว่า ต่อไปไม่ต้องมีศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะยุบสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญซะ ถ้ามีปัญหาในเชิงรัฐธรรมนูญนะฮะก็ให้มีตุลาการรัฐธรรมนูญขึ้นมา7คน9คนเหมือนในอดีตที่เคยทำเลือกผู้ทรงคุณวุฒิมาเป็นชุดๆมาวินิจฉัย อย่างนี้ถามว่าศาลรัฐธรรมนูญ ควรจะมีอำนาจไปยับยั้งการแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่เพราะถ้าศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจศาลรัฐธรรมนูญก็รู้สึกว่าแก้รัฐธรรมนูญแล้วตัวเองจะเสียอำนาจ ศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องไปคัดค้านต้องไปยับยั้งไว้แล้วก็หาข้ออ้างต่างๆนานา ผมจึงไม่เห็นด้วยกับที่นักวิชาการบางคนบอกว่าถ้าแก้รัฐธรรมนูญเสร็จแล้วควรจะให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่ามีเนื้อหาที่ขัดต่อระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตยหรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญไม่ควรมีอำนาจอันใดเลยในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้เพราะรัฐธรรมนูญไม่ได้ให้อำนาจไว้ ส่วนที่บอกว่ารัฐสภา ไม่จำเป็นต้องถอย ก็เพราะอย่างที่กล่าวแล้วว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะศาลรัฐธรรมนูญแก้ตัวไม่ขึ้น จนกระทั่งต้องไปอ้างฉบับภาษาอังกฤษตอนหลังมาก็บอกว่าไม่ใช่ คืออ้างไปอ้างมาเนี่ยมันไม่มีเหตุผลสักอย่างมันไม่มีช่องทาง ไม่มีเหตุผล ตั้งแต่เรื่องการที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยข้ามอำนาจของอัยการแต่นั่นเป็นปัญหาเชิงกระบวนการนะฮะแล้วก็อัยการเขาก็ออกมายืนยันแล้วว่าเขาเป็นผู้วินิจฉัยก่อนเขาก็วินิจฉัยว่าอันนี้ไม่เข้าข่ายของการล้มล้างระบอบการปกครอง ศาลรัฐธรรมนูญก็ถูกลอยแพไปแล้วนักวิชาการหลายๆคนพยายามออกมาช่วยแต่ก็รู้สึกว่าจะจนด้วยเหตุผลแม้แต่อาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์นะฮะนักกฎหมายใหญ่อดีตอธิการบดีธรรมศาสตร์ ก็อ้อมแอมบอกว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสั่งรัฐสภาไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแค่คำสั่งไม่ใช่คำวินิจฉัย เพียงแต่ว่ารัฐสภาก็ควรชะลอไว้ก่อน ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าเปรียบมวยนะครับก็เหมือนกับตีกรรเชียง ติดพิงเชือกอยู่แล้วแล้วก็เอามือเนี่ยบังหน้าอยู่อย่างเดียวไม่ให้ตัวเองถูกน็อกเท่านั้น เพราะฉะนั้นรัฐสภาควรจะลุกต่อไปครับ คนที่ออกมาเรียกร้องให้ปกป้องศาลรัฐธรรมนูญ ก็คือคุณรสนาโตสิตระกูล ก็ฝากถึงคุณรสนาสักนิดนะครับว่าคุณรสนาอภิปรายในสภา ยกคดีหมอภัสพรว่า ยังฟ้องศาลโดยตรงได้ คุณรสนาไม่ได้อ่านกฎหมายครับ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเขาอนุญาตให้ผู้เสียหายฟ้องได้ครับ มันไม่เหมือนกับรัฐธรรมนูญมาตรา 68 นะฮะซึ่งเขากำหนดให้ยื่นอัยการก่อนแต่ประเด็นที่คุณรสนาออกมาเรียกร้องเนี่ยนะฮะก็คือคุณรสนาเกรงว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ถูกกระแสต่างๆบทขยี้จนกระทั่ง ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบในทางสังคมไร้เหตุผลแล้วเนี่ย เธอกลัวว่าต่อไปเนี่ยอำนาจตุลาการจะมาตรวจสอบฝ่ายการเมืองไม่ได้ตรวจสอบอำนาจนิติบัญญัติและบริหารไม่ได้ซึ่ง พูดแล้วไร้เหตุผลสิ้นดี บางคนเนี่ยนะฮะอย่างเช่นคุณสมคิด เลิศไพฑูรย์อธิการบดีธรรมศาสตร์ก็ออกมาเรียบเรียบเคียงทำนองว่า การที่เราไม่ยอมรับฟังคำสั่งศาลนี่เท่ากับไม่เคารพกฎหมายผมคิดว่าไม่ใช่กฎหมายต้องมีเหตุผลคำสั่งศาลก็ต้องมีเหตุผลและต้องทำตามอำนาจที่ กฎหมายให้ไว้ศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องทำตามอำนาจที่รัฐธรรมนูญให้ไว้อย่างเคร่งครัด อันนั้นมันถึงจะเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย กฎหมายต่างๆมีเหตุผลมีกระบวนการนะฮะถ้าอำนาจตุลาการใช้อำนาจอย่างมีเหตุผลเป็นไปตามกระบวนการนะฮะก็สามารถที่จะตรวจสอบอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารได้ แล้วประชาชนก็ยินดีจะรับฟังถ้ามันออกมาอย่างชัดเจนมีเหตุผลมีพยานหลักฐานแน่นหนา อย่าลืมว่ากระบวนการของศาลนี่นะฮะ มันไม่ได้แปลว่าศาลเนี่ย ผู้พิพากษาเนี่ยเป็นผู้ที่สูงส่ง บริสุทธิ์เลิศเลอ เป็น บุคคลที่ดีเด่นเหนือมนุษย์อย่างเราเป็นพระเป็นอะไรที่แบบ เป็นผู้ที่น่าเคารพศรัทธาทั้งหลายทั้งปวงซึ่งพยายามสร้างภาพกันมันไม่ใช่อำนาจตุลาการก็คืออำนาจหนึ่งในกระบวนการประชาธิปไตยประชาธิปไตยไม่ได้สอนให้เคารพศรัทธาใคร ประชาธิปไตยเชื่อในการคานอำนาจและเชื่อในกระบวนการ ศาลมีความยุติธรรมเพราะศาล อยู่ในกระบวนการที่มีการชั่งน้ำหนัก มีการพิจารณามีหลักกฎหมายควบคุม ผู้พิพากษาขึ้นนั่งบัลลังก์โดยที่ทางซ้ายมีอัยการทางขวามีทนายจำเลยต่างก็ยกพยานหลักฐานมาหักล้างกัน แล้วศาลก็ตัดสินไปตามนั้นตามที่การหักล้างของน้ำหนักทั้งสองฝ่ายศาลไม่ได้ไปเอาน้ำหนักที่3หรืออะไรต่างๆหรือจินตนาการของตัวเองจากฟากฟ้าที่ไหนมาตัดสินนี่คือกระบวนการของศาล มันอยู่ในหลักกฎหมายอยู่ในเหตุผลแล้วก็อยู่ในพยานหลักฐาน ศาลไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่เลอเลิศกว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องมาตัดสินสังคมถ้าเราคิดแบบนี้ ประชาธิปไตยก็ไม่ก้าวหน้าถ้าคิดแบบว่าศาลพึ่งศาล ศาลคือผู้สูงส่งคือผู้บริสุทธิ์คือผู้ที่วิเศษกว่าเรา อันนี้ประชาธิปไตยไม่ก้าวหน้าเราต้องคิดว่าศาลเนี่ยตัดสินต้องมีเหตุผลมีความหนักแน่นมีความน่าเชื่อถืออธิบายต่อสังคมได้ อันนั้นถึงจะเป็นคำสั่งศาลที่เรายินดีจะรับฟังและคำสั่งศาลเช่นนั้นก็จะตรวจสอบอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารตรวจสอบนักการเมืองได้ครับ ในความเห็นผมพรบปรองดองเนี่ยไม่ถอนก็เหมือนถอนความจริงผมเรียกร้องให้ถอน แต่เข้าใจว่า พรรคเพื่อไทยก็เกรงใจบิ๊กบัง แล้วก็ ไม่อยากจะฉีกหน้าตัวเองด้วยการเลื่อนมติ ลอยกลับไปใหม่ไปอยู่วาระท้ายๆแต่ผมเห็นว่าพรบปรองดองเนี่ยมันจบไปแล้ว มันจบไปแล้วเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่คุณทักษิณพูดที่ธันเดอร์โดม สิ่งที่คุณจตุพรพูดคุณทักษิณก็พูดว่าจะไม่ยอมถูกหลอกอีกแล้ว เหมือนรู้ว่าถูกหลอกคุณจตุพรก็บอกว่า นายกอุตส่าห์ไปเข้าบ้านใครมาแล้วยังเจออย่างนี้นะฮะ แล้วคงไม่ไปเข้าบ้านใครอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าการปลองดองเนี่ยมันล่มสลายไปแล้ว แล้วมันก็จะต้องกลับไปฟื้นหลักของการปลองดองใหม่ว่า คุณจะสามารถที่จะเจรจากันแบบไหน โครงสร้างเดิมของการปรองดองที่ตกลงกันไว้ระหว่างใครก็แล้วแต่มันจบไปแล้วถ้าคุณทักษิณ ยังเดินตามพรบปรองดองเดิม ก็จะโดนมวลชนตัวเองโห่เอาว่า จะถูกเขาหลอกอีกแล้วหรือ เพราะฉะนั้นพรบปรองดองถึงมันจะมีอยู่แต่ณบัดนี้ผมว่ามันเน่าไปแล้ว ทั้งสองขั้วถ้าผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้นะครับถ้าเขาจะเกลียดเสียกันเขาก็จะต้อง ไปเจรจากันใหม่ เพราะฉะนั้นไอ้การปรองดองตามพรบปรองดองเนี่ยจบไม่ต้องไปคิดถึงมันอีกแล้วแต่แน่นอนเราก็ต้องเรียกร้องต่อไปว่า ถอนเสียเถอะครับรัฐบาล ผมหวังว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญรู้ตัวนะครับ ก็ควรจะหาทางลง สมมุติเช่นก่อนที่รัฐสภา จะพิจารณาวันที่ 12 ถ้าลงมติวันที่ 12 ว่าไม่รับคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญและเลื่อนไปวันที่ 15 16 อะไรอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็ ก่อนที่รัฐสภาเขาจะพิจารณากัน รับร่างวาระ3 ศาลรัฐธรรมนูญก็ควรเร่งรีบพิจารณาว่าการแก้รัฐธรรมนูญไม่เข้าตามมาตรา 68 ให้มันจบกันไป ยอมถอยแบบเสียหน้าหน่อยหนึ่งนะฮะดีกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะดึงดันต่อไปแล้ว ศาลรัฐธรรมนูญนั่นแหละจะเจออะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน สวัสดีครับ